ธุดงควัตร มาอยู่ที่วัดจอมหมอกกลุ่มหนึ่ง ครูบาชยลังกาทราบข่าวก็ยินดี ใคร่เดินทางไปพบปะ เพื่อสนทนาธรรม ครั้นแล้วก็ออกเดินทางจากวัด ไปพร้อมกับสามเณรชัยลังกา รับกรรมฐานเป็นลูกศิษย์ ครูบาเจ้าพรหมจักร เมื่อสองท่านได้พบสนทนาธรรมกัน พระมหาป่า ก็เกิดความเลื่อมใสยินดี ช่วงเวลานั้นเป็นเดือนแปด ครูบาเจ้าพรหมจักร ก็ขอนิมนต์ครูบาเจ้าชัยลังกา เข้าพรรษาณที่นี้ด้วยกัน ส่วนสามเณรชัยลังกา จึงฝากตัวเองเป็นศิษย์ และขอเอานิสัยกรรมฐาน จากครูบาเจ้าพรหมจักร ซึ่งท่านก็เต็มใจรับ สามเณรชัยวงศ์ ไว้เป็นลูกศิษย์ สามเณรชัยลังกา ได้อยู่รับใช้ครูบาเจ้าพรหมจักร ต่อไปเรื่อยๆจนล่วงเข้าปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ขณะนั้นอายุเข้า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ครูบาเจ้าพรหมจักร ทำพิธีอุปสมบท พระชัยวงศาภิกขุ ณเดือนห้า ออกแปดค่ำ วันพฤหัสบดี ยามห้าโมงเช้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยมีครูบาเจ้าพรหมจักรเป็นอุปัชฌาย์ และคณะสงฆ์อีกสี่รูป ร่วมกันประกอบพิธีอุปสมบทสามเณรชัยลังกา ให้เป็นพระภิกษุโดยสมบูรณ์ ครูบาเจ้าพรหมจักร ได้ตั้งฉายาให้ใหม่ว่า พระชัยวงศาภิกขุ เมื่ออุปสมบทแล้ว พระชัยวงศา ได้อยู่ปฏิบัติธรรม กับท่านครูบาเจ้าพรหมจักรระยะหนึ่ง เมื่อถึงเดือนห้าแรมหนึ่งค่ำ ก็ขอลากับครูบาพรหมจักรว่า ข้าเจ้าขอครูบาอนุญาต ข้าเจ้า จะกลับบ้านก็ ไปเยี่ยมโยมแม่ เพราะว่าได้ลาจากกันมานานแล้ว มิได้ไปเยี่ยมเลย ครูบาเจ้าพรหมจักรก็อนุญาตให้กลับด้วยดี เมื่อเยี่ยมมารดาเสร็จแล้ว พระชัยวงศา ก็ลากลับมาที่วัด จำพรรษาอยู่กับครูบาเจ้าพรหมจักร และได้ออกจาริกแสวงบุญไปตามสถานที่ต่างๆและวัดอื่นๆอีกหลายวัด ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ พระชัยวงศา ได้เข้าร่วมกิจกรรมการสร้างทาง ขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ กับครูบาเจ้าศรีวิชัย จนแล้วเสร็จ ต่อมาภายหลังเมื่อครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้รับการกลั่นแกล้ง จากคณะสงฆ์อีกฝ่ายหนึ่ง และได้รับการกุมตัวไปสอบที่กรุงเทพ ส่วนพระรูปอื่นๆที่อยู่ร่วม กับครูบาเจ้าศรีวิชัย ก็ถูกบังคับให้สึกจากพระภิกษุ และทำการสอบสวน โดยกล่าวหาว่า ไม่มีใบสุทธิ ที่แสดงตนเป็นพระสงฆ์ และได้รับการบวชอย่างไม่ถูกต้อง เมื่อถูกบังคับให้สึก จากการเป็นพระภิกษุสงฆ์ พระชัยวงศา มิได้มีจิตใจย่อท้อแต่ประการใด ท่านได้เปลี่ยนการครองพระ จากสีเหลืองมาเป็นสีขาวแทน และรำพันกับตนเองว่า เราจะครองผ้าสีเหลือง หรือสีขาวนั้น ใช่เป็นปัญหา การเป็นพระนั้นอยู่ที่ใจ ใช่อยู่ที่เครื่องนุ่งห่ม จะสีเหลือง หรือสีขาว เมื่อใจเป็นพระ ก็ต้องเป็นพระ เป็นอย่างอื่นมิได้ ต่อมา เมื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยมรณภาพแล้ว พระชัยวงศา ก็ได้รับการอุปสมบทใหม่อีกครั้ง อย่างถูกต้องตามกฎเกณฑ์ ของมหาเถรสมาคม ซึ่งในครั้งนี้ ได้ทำการอุปสมบท ที่วัดป่าพลู โดยมีครูบาบุญมา เจ้าอาวาสวัดบ้านโฮ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ และขนานนามฉายาให้ใหม่ว่า พระจันทวังโสภิกขุ พระจันทวังโสภิกขุ ได้เข้าพรรษาอยู่ที่วัดป่าพลู และอยู่จำพรรษาถึงหกพรรษา ภายหลังจากที่ครูบาชัยลังกามรณภาพแล้ว จึงได้กลับมาที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม เพื่อฟื้นฟูบูรณะวัดวาอารามแห่งนี้ให้ถาวร ที่พึ่งของชาวกะเหรี่ยง ครูบาชัยวงศา หรือพระจันทวังโส ได้เข้ามาจำพรรษาที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม เมื่อมีอายุได้สามสิบสามปี โดยระยะแรกๆนั้น ยังไม่มีลูกศิษย์ลูกหา มีเพียงชาวกะเหรี่ยง ที่ได้ติดตามครูบาชัยวงศาเพียงไม่กี่คน ต่อมาเมื่อบ้านเมืองมีความเจริญขึ้น ได้มีชาวกะเหรี่ยงอพยพ จากชายแดนพม่า มาตั้งหมู่บ้านที่บ้านก้อ อำเภอลี้ ถึงหกร้อยหลังคาเรือน รวมกว่า สามพัน คน ทุกคนที่ได้เข้ามาใกล้ชิด กับครูบาชัยวงศา ท่านจะชักชวนให้บริโภคอาหารมังสวิรัติ ซึ่งชาวกะเหรี่ยงเหล่านั้น ก็เห็นดีเห็นชอบ และถือปฏิบัติมาจนปัจจุบัน ครูบาชัยวงศา ได้ชักชวนให้ชาวกะเหรี่ยง เข้ารับการอุปสมบท เป็นพระภิกษุสามเณร และได้ทำการพัฒนาอาชีพ ให้ชาวกะเหรี่ยงเหล่านั้น ได้มีที่ดินทำกิน มีสัมมาอาชีพที่ถูกต้องดีงาม และไม่เป็นปัญหาของสังคมใหญ่ ครูบาชัยวงศา ท่านเป็นพระปฏิบัติโดยแท้ ท่านได้ให้การศึกษาแก่ลูกหลานชาวกะเหรี่ยง ด้วยการนำเด็กชายชาวกะเหรี่ยง มาบวชเรียน และปฏิบัติธรรม รักษาศีล นอกจากชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่แล้ว ยังมีชาวเขาเผ่าอื่นๆ ที่นับถือพระพุทธศาสนา ได้เข้ามานมัสการ ท่านครูบาชัยวงศา และศึกษาปฏิบัติธรรม กับท่านครูบาอีกเป็นจำนวนมาก ครูบาชัยวงศา คือพระสงฆ์ ผู้เป็นสุปฏิปันโนอย่างแท้จริง ที่เป็นแบบอย่างของความเพียร เป็นแบบอย่างของความอดทน ขันติ ที่ควรศึกษา และรับเอาเป็นแบบอย่าง ความยากจนลำบากแสนเข็ญในวัยเยาว์ การได้รับการดูถูกเหยียดหยาม จากสังคมเมืองของคนสมัยนั้น ด้วยชาวกะเหรี่ยงเป็นชนกลุ่มน้อย เป็นผู้อยู่ห่างไกลความเจริญ มีภาษาพูด และเขียนเป็นเอกลักษณ์ของตนเองก็จริงอยู่ แต่ในสายตาของคนเมืองนั้น พวกเขารังเกียจ กับการที่จะได้อยู่ร่วมกับชาวเขาชาวดอยอย่างท่าน แต่อุปสรรคเหล่านี้ มิได้ทำให้ท่านครูบาชัยวงศาท้อแท้แต่ประการใด ตรงกันข้าม กลับเป็นแรงใจให้ท่าน ได้ฝ่าฟันจนผ่านพ้น และได้พบกับความสำเร็จในเวลาต่อมา ปัจจุบันภาพที่ได้แลเห็น ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม พระอุโบสถ วิหาร เสนาสนะต่างๆ ที่ตั้งอยู่ภายในวัด ย่อมเป็นเครื่องชี้ให้เห็นถึงความเจริญ ในทางพระพุทธศาสนา ที่ครูบาชัยวงศาได้เป็นผู้ริเริ่มจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นถาวรวัตถุ สืบอายุพระศาสนาให้ยั่งยืนตลอดไป อัตชีวประวัติ ของพระครูพัฒนกิจจานุรักษ์ หรือครูบาชัยวงศา ที่ได้นำมาเสนอนี้ เป็นเพียงบางส่วนในเสี้ยวชีวิตของท่านที่ได้ประสบมา ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ ผู้สมควรแก่การเคารพบูชากราบไหว้ เป็นสุปฏิปันโนอย่างแท้จริง ของพระสงฆ์ในยุคปัจจุบัน ที่ควรค่าแก่การนำมาเป็นแบบอย่าง การที่ท่านมีศีลวัตร ปฏิบัติดียิ่งในทางสงฆ์แล้ว ในทางสังคม ท่านก็เป็นตัวอย่างให้กับชนกลุ่มน้อยชาวเขา กล่าวคือ เมื่อชาวเขาได้ฟังคำสั่งสอนของท่านครูบาชัยวงศา ต่างก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส และพากันนำอาหารที่ประกอบด้วยเนื้อสัตว์มาถวาย ท่านครูบาชัยวงศา ก็หยิบเฉพาะผักฉัน โดยไม่หยิบเนื้อสัตว์เลย พวกชาวเขาสงสัยจึงถาม ท่านครูบาชัยวงศาจึงถือโอกาสสั่งสอน ให้ชาวเขาสำนึกในกฎแห่งกรรม สำนึกในความมีเมตตาต่อสัตว์โลกว่า ทุกคนย่อมรักตัวกลัวตาย สัตว์ที่เราล่ามาทำอาหารก็มีความกลัวตาย ถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์ ก็จะไม่มีการฆ่า ไม่มีการเบียดเบียนให้เป็นกรรมติดตัวไป ที่เกิดมาเป็นชาวเขาต้องพบกับความลำบาก ก็เนื่องจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่แหละ จงอย่าสร้างกรรมเพิ่ม ด้วยการกินเนื้อของเขาเลย เมื่อชาวเขาได้ฟังธรรมก็เกิดความเลื่อมใส บังเกิดความตั้งมั่น เลิกกินเนื้อสัตว์ หันมากินอาหารมังสวิรัติแทน ความสามารถของครูบาชัยวงศาในการขัดเกลาจิตใจชาวเขาบางพวก ที่แต่เดิมประพฤติตัวเกเร ลักลอบผลิต และค้ายาเสพติด สร้างปัญหาให้กับประเทศชาติก็หมดสิ้นไปในท้องถิ่นนั้น นับได้ว่าเป็นประโยชน์ทางสังคมแก่รัฐบาลอย่างมาก เนื่องจากชาวเขาเหล่านั้นเป็นชนกลุ่มน้อย ด้อยการศึกษา และมักจะตกเป็นเครื่องมือของนายทุนผู้มีอิทธิพล ครูบาชัยวงศาได้ให้เหตุผลที่จะดึง และโน้มน้าวจิตใจของพวกชาวเขาเหล่านี้ว่า ผู้ที่เกิดมาเป็นชาวเขานั้น แต่ชาติปางก่อนได้สร้างกุศลมาไม่ดี จึงต้องเกิดมาเป็นชาวเขา ถ้าทำให้เขาละการสร้างเวรให้กับตัวเขา ก็จะได้กุศลที่ดี เป็นคนที่ดีของประเทศชาติไม่มีปัญหาต่อชาติต่อไป ปัจจุบันที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม แม้วันนี้ ครูบาชัยวงศาจะถึงแก่มรณภาพไปแล้ว